วันนี้แม่บ้านจะพามาทำน้ำยาอกไก่ค่ะ สูตรนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ น้ำยาเข้มข้น รสชาติกลมกล่อม หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำนะคะ ใส่เครื่องสมุนไพร กระชายหอมแดงกระเทียม พอเขาเดือดแล้วก็สุกดีค่ะ มีกลิ่นหอม เราก็ใส่อกไก่ลงไปค่ะ เราจะต้มอกไก่ให้เขาสุกดีค่ะ ต้มอกไก่มาได้สุกดีแล้วเราตักขึ้นพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ในส่วนของกระชายหอมแดงกระเทียมที่เราต้มไว้เราก็ตักขึ้นพักไว้เช่นกันค่ะ นำอกไก่ที่เราฉีกแล้วนะคะ และเครื่องสมุนไพรมาใส่เครื่องปั่นค่ะ แม่บ้านมีเคล็ดลับค่ะ ของรสชาติที่กลมกล่อมและความหอมอร่อย แม่บ้านใส่ปลาอินทรีเค็ม เอาแต่เนื้อนะคะ แกะใส่ประมาณครึ่งชิ้นค่ะ ถ้าใครไม่มีหาไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ แม่บ้านใส่น้ำต้มไก่ช่วยให้เขาปั่นง่ายขึ้นค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นนะคะ จะใช้เป็นสับหรือโขลกให้ละเอียดก็ได้ค่ะ ปั่นให้ได้ความละเอียดตามที่เราชอบได้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย แม่บ้านก็จะได้ความละเอียดประมาณนี้ค่ะ ตั้งหม้อแกงนะคะ ยังไม่ต้องเปิดไฟใส่กะทิลงไปเล็กน้อย ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ เสร็จแล้วเปิดไฟ ผัดให้พริกแกงสุกหอมดีค่ะ ไม่ต้องผัดจนแตกมันนะคะ นี่ค่ะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่อกไก่ที่เราปั่นไว้ลงไปค่ะ ใครจะใช้ทูน่าหรือปลากระป๋องแทนอกไก่ก็ทำได้ค่ะ ใส่น้ำล้างโถปั่นลงไปด้วยค่ะ ตามด้วยกะทิส่วนที่เหลือจนหมดค่ะ กะทินี่ถ้าเราได้กะทิที่เขาคั้นสดในตลาดนะคะ เขาจะแยกหัวแยกหางมานะคะ กลิ่นเขาก็จะหอมอร่อยมากกว่ากะทิสำเร็จรูปนะคะ กะทิที่แม่บ้านใช้ แม่บ้านใช้หัวกะทิแบบกล่องค่ะ ชิมรสดูก่อนปรุงนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลา ผงปรุงรสไก่ที่แม่บ้านทำไว้ใช้เองค่ะ แม่บ้านขอใส่ขมิ้นเพิ่มสีสวยหน่อยนะคะ ใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ ใครจะใช้เป็นพริกแกงใต้ก็ได้นะคะ เขาจะเผ็ดร้อนแล้วก็มีกลิ่นหอมเช่นกันค่ะ แต่แม่บ้านไม่ทานเผ็ดมากค่ะ ใช้พริกแกงแดงธรรมดานี่ค่ะ พอเขาเดือดดีแบบนี้ค่ะ เราชิมรสดูค่ะ แม่บ้านขอใส่น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งช้อนชาตัดรสนะคะ น้ำยาอกไก่ของเราได้ข้นๆแบบนี้ค่ะ เราทำเองนะคะ เราก็จะได้ทานน้ำยาที่เข้มข้นและก็อร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปตักเสิร์ฟกันค่ะ อืม เข้มข้นสีสวยงาม น่าทานมากๆ ทานกับเครื่องเคียงนะคะ ขนมจีน ถั่วฝักยาว แตงกวา ถั่วงอก อืม กลืนน้ำลายเลยนะคะ มาชิมด้วยกันค่ะ น้ำยาอกไก่ของเรา รสชาติหอม กลมกล่อม แล้วก็เข้มข้น อร่อยมากๆเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากทานกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ